มากันที่อีกหนึ่งข่าวนะฮะต้องบอกว่าเป็นข่าวความบันเทิงกันบ้างเชื่อว่าหลายคนน่ะก็ต้องการความบันเทิงต้องการความแบบผ่อนคลายในชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบในแต่ละวันคือแบบโอ้โหสถานการณ์บ้านเมืองมันก็โหดร้ายนะฮะก็ละครอีกหนึ่งอย่างก็สามารถให้เราผ่อนคลายช่วยปลดปล่อยความรู้สึกในช่วงเวลาหนึ่งได้เหมือนกันนะฮะซึ่งช่อง3ของเราก็มีละครออกอากาศทุกวันนะฮะทุกวัน2ช่วงเวลาเลยทั้งวันช่วงเย็น1ทุ่มรวมถึงช่วง2ทุ่มครึ่งเนี่ยแหละฮะรวมถึงละครรีรันก็ยังมีให้ติดตามอยู่เรื่อยๆแต่อีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่าเขาฮอตมากๆสำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้ กระทิงขุนณรงค์
กระทิง 5 วัน
กระทิงขุนณรงค์นะฮะทำไมคนถึงเรียกว่ากระทิง5วันเพราะว่าตอนนี้กระทิงมีละครออกอากาศพร้อมกันถึง2เรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นพราวมุกถึงแม้พราวมุกอ่ะตอนนี้จะเหลืออีกตอนเดียวก็คือวันจันทร์หน้าจะอวสานแล้วนะฮะ แล้วก็มีละครเรื่องแค้นรักสลับชะตานะฮะก็เลยทำให้กระทิงเนี่ยแหละได้รับฉายากระทิง5วันเพราะว่าแค้นรักสลับชะตาออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ เขาบอกว่า character ของกระทิงทั้งสองเรื่องเนี่ยก็คือแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะฮะอย่างในพราวมุกเนี่ยแหละก็คือเป็นโอป้าแสนดีส่วนในแค้นรักสลับชะตาเนี่ยก็คือเป็น bad boy สายหื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นบอยสายหืน
ใช่เมื่อวานนี้นักข่าวได้เจอกระทิงใช่ไหมฮะ
เขาไปร่วมงานเปิดตัวโฉมใหม่ของสถาบันอุทยานการเรียนรู้ทีเคพาร์คนี่แหละนะฮะจะเป็นแบบแนวออนไลน์ด้วยป่ะไม่รู้เนาะก็เขาก็บอกว่าถึงกระแสตอบรับละคร2เรื่องนี้เขาบอกว่าดีมากนะชื่นใจสุดๆเลยกระทิงยอมรับว่าตอนแรกละครออกอากาศพร้อมกัน2เรื่องก็กลัวว่าคนเนี่ยจะเบื่อหน้าแต่ปรากฏว่าแฟนละครชอบทั้ง2เรื่องเลยจ้า รักกระทิงวันจันทร์อังคารจากพราวมุกแต่ว่าเกลียดกระทิงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จากแค้นรักสลับชะตา
คือคนดูต้องสวิตช์ใช่ไหมว่าอุ๊ย
เขาพูดอย่างนี้
วันจันทร์อังคารฉันดูกระทิงในพราวมุกฉันรักเขาจังแบบผู้ชายอบอุ่นน่ารักเกาหลีเกาหลีคิ้วๆนะฮะ
ฉันเปิดเป็นโหมดรัก อบอุ่น ศุกร์เสาร์อาทิตย์ขอเกียรติหน่อยละกันใช่แบดบอยอะไรอย่างนี้
แล้วแบบไปทำร้ายพระเอกทำร้ายทุกคนนะฮะ
พอกระทิงได้ยินแบบนี้กระทิงว่าไงรู้ไหม ดีใจพี่ผมดีใจมากเลยชื่นใจหายเหนื่อยเลยนะฮะ ก็นี่แหละเขาบอกว่าแค้นรักสลับชะตาเนี่ยจริงๆมันเล่นยากนะเป็นบทที่เล่นยากมากใช้เวลาในการเวิร์กช็อปนานที่สุดตั้งแต่เล่นละครมาเลยน้องบอกนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าจากกระแสตอบรับเนี่ยก็คือละครทั้งสองเรื่องถือว่าส่งผลให้ยอดคนติดตามใน Instagram เนี่ยสูงขึ้นเยอะมากด้วยนะฮะ
หูยอดกระทิงเดือนที่ผ่านมานะหลังจากที่มีละครออน2เรื่องด้วยกันนะอุ้ย200,000นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะอ๋อยอดกระทิงขึ้นนะฮะสำหรับเดือนมิถุนายนเนี่ยแหละขึ้นมา 165,000 กว่าคนนะฮะ
ว้าว น้องก็บอกว่าเตรียมจะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ด้วยอ้ายข่อยรักเจ้านะฮะ
ไอ้ค่อยฮักเจ้านะฮะ
ข่อยฮักเจ้านะฮะข่อยรักเจ้าเป็นละครอีสานขนานแท้นี่แหละเล่นคู่กับน้องอุ้มอิสยานะฮะซึ่งต้องพูดอีสานทั้งเรื่องเหมือนกันก็หลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้นก็คงจะได้เริ่มเปิดกล้องกันนะฮะแต่เมื่อวานเห็นภาพหนึ่งที่แบบว่าตอนที่กระทิงเขาจะให้สัมภาษณ์เขาต้องแบบห่างกันข่าวใช่ไหมแล้วต้องมีคนเนี่ยไปติดไมค์ให้น้อง กระทิงสูงมากแล้วคนติดไมค์เนี่ยเตี้ยครึ่งหนึ่งของกระทิงอ่ะ
สูงนางสูง190นางสูง190เอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องกระทิงขุนณรงค์กันหน่อยฮะคุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีฮะ
ชื่นใจวันไหนขึ้นที่หนึ่งเรายิ้มมากเลยอะไรเงี้ยแฟนๆเขาชอบบอกว่าแบบเขารักทิงวันจันทร์อังคารนะแต่ว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเกลียดทิงมากเลยอะไรเงี้ยแบบบางทีก็ปรับตัวไม่ทันอะไรเงี้ยก็น่ารักครับทุกคนน่ารักมาก ใช่ครับใช่มันแบบว่าต่างกันมากเลยแบบคนนึงแบบว่าอบอุ่นละมุนมากเลยอีกคนนึงแบบว่าเอาแต่ความสุขของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะไหมคะ
ครับ
ยอดคนติดตามเราจากกระแสละครต่าง
เยอะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเยอะเยอะขึ้นมากแบบตกใจเลยครับเพราะว่าปกติแบบเราก็ค่อยๆขึ้นไงแต่ว่าอาจจะเป็นละคร2เรื่องด้วยครับแล้วก็แต่โดยส่วนตัวผมดีใจครับที่แบบว่ามีคนติดตามเราเยอะขึ้นมีคนให้กำลังใจเราเยอะขึ้นครับชื่นใจครับหายเหนื่อยผมรู้สึกว่ามันหายเหนื่อยมากมันตอนแรกเรากลัวว่าแบบ เรื่องนั้นนะมันเป็นบทที่ผมไม่เคยเล่นแล้วมันเล่นยากมากเลยครับแบบมันต่างจากตัวละครอื่นต้องใช้เวลานานในการแบบว่าศึกษาตัวละครเวิร์กช็อปตัวละคร
จริงๆได้คุยกับ partner ของเราไหมอย่างบัวเพราะว่าบัวก็5 วันเหมือนเรา
ครับก็คุยครับตอนแรกก็คุยกันว่า เขาจะเบื่อเราไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า แต่ว่ามันเป็นอะไรที่พวกเราควบคุมไม่ได้ครับเราก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรเราทำงานออกมาเต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
อย่างคุณโฟกัสการถอดเสื้อผ้าของเราเรารู้สึกเขินเขาเขินไหม
เขิน ใช่ครับก็คือเขาจะบอกเราก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เนี่ยครับว่าเดี๋ยวทิ้งมีฉากถอดเสื้อนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนแรกพี่ออมก็เขาพูดเล่นว่าเนี่ยเล่นไม่ดีก็ถอดเสื้อไปอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่ว่าเขาแกล้งเขา แต่ว่าพี่อ้อมก็คือจะเป็นแบบว่าบอกว่าตัวเนี้ยคือเหตุผลมันก็คือแบบเราเหมือนผู้ชายทั่วไปที่แบบอยู่ในบ้านก็ถอดเสื้อเป็นปกติอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเงี้ยครับก็เลยอยากให้เห็นความเรียวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นการคืนกำไรแฟนๆไปในตัวไหมคะหรือยังไง
<laughs> ก็เป็นเงินคือกำไรเหมือนกัน เรียกยอดไลค์ <laughs> ตอนนี้มีเรื่องใหม่ที่กำลังจะถ่ายทำครับ อ้ายค่อยฮักเจ้าครับ
โอ้
ครับเป็นภาษาอีสานครับ ใช่ครับเดี๋ยวว่าพอหมดโควิดนี้น่าจะเริ่มเรียนแล้วครับ ครับ นางเอกเล่นกับอุ้มครับอุ้มอิสยาครับครับผมแต่
มีพื้นฐานในการพูดภาษาอีสานไหมคะ
ไม่มีก็คือ ต้องพูดนะครับก็คือเป็นคนอีสานเลยครับเป็นคนอีสานแบบในหมู่บ้านหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง ความเชื่อของ ชาวอีสานที่มีทั้งพญาแถนและมีประเพณีทั่วไปเลยครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับความรักขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
นะฮะก็น่ารักตัวจริงนางน่ารักนิสัยดี
น่ารัก อุ้ยนางน่ารักมากนางหุ่นดีนางหล่อนางโอป้าเกาหลีมากคือดูเนี่ยคนคอมเมนต์เยอะเลยนะบอกว่าเนี่ยกระทิงหล่อน่ารักค่ะชอบกระทิงนะคะอะไรอย่างงี้บางคนก็บอกว่ารอดูน้องกระทิงนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แปะแปะ
ไม่เบื่อจ้าอะไรอย่างงี้
แปะที่ฉันพูดเนี่ยคือฉันชมว่าน้องนิสัยดี
ใช่ไหม
แกนี่มามุมแบบว่าหล่อน่ารักสูงหุ่นยาวหุ่นดีหมดเลย
นิสัยดีด้วยแต่ก็หล่อน่ารักคือองค์ประกอบครบไง
อ๋ overall นะฮะ
ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับพราวมุกก็อีกหนึ่งตอนนะฮะวันจันทร์หน้าจะอวสาน
แล้วนะครับ
แล้วก็
ถึงนี้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
สลับชะตาศุกร์เสาร์อาทิตย์ดูแค้นรักก่อนนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ
ถือว่านางพัฒนาฝีมือการแสดงมาเยอะมากเหมือนกันนะฮะจากดูหน้าจอแล้ว ชื่นชมนะฮะ
เอางี้ก็บัวก็5 วัน
บัวก็
5 วัน กระทิง5 วันบัว5 วันอะไรอย่างนี้เนาะ
วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ทักทายแจ้งข่าวบอกกล่าวกันเข้ามานะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในการใช้ชีวิตด้วยนะฮะ
ใช่แล้ววันนี้ขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับ
เสื้อสวยๆ
จากร้าน Neon by Prince ด้วยนะครับมี2สาขาด้วยกันที่ ยูเนียนมอลล์ชั้น3นะฮะ
แล้วก็ จตุจักรนะฮะตรงข้ามห้องน้ำ5นะฮะเสาร์อาทิตย์นี้
เธอรู้ไหมว่าพี่นกเนี่ยของร้านเนี่ยเขาแคปรูปเราทุกวัน2คนทุกวันเลยนะ
จริงเหรอ
ไปโพสต์ลง IG ร้านทุกวันเลยนะ
จริงเหรอ
เข้าไปกดไลค์กดให้กำลังใจร้านเขาได้นะฮะ
โพสให้เขาก่อนเอาเธอไปดู IG เขามาใช่ไหม
เปล่ามันเด้งขึ้นมาพอดีฉันก็เลยเห็นเลยเข้าไปดูก็เลยโอ๊ย
แสดงว่าตามไงแสดงว่าตามมันถึงเด้งขึ้นมา
น่าจะตามสวยสวยลายใหม่นะฮะอันนี้ลายใหม่ดูสิเวลามาชนกันเห็นไหมแป๊ะมาชนดิ
ดูแล้วเวียนหัวไหมไม่เวียนหัวสวยๆผิว
ๆแกทำไมของแกขดมันใหญ่กว่าฉันนะ
โอ้โห
ของฉันทุกขดเล็กกว่าทำไมของขดแกดูขยายอย่างนี้ป่ะ
กล้ามาก
เป็นสีน้ำเงินตรงนี้แล้ว
มันน้ำเงินเหมือนกันลิตสีเดียวกันดูดี
ๆเป็นสีขาวเยอะกว่าไง
โอ้
คุณสิงโตบอกว่าใครถอดเสื้อให้ดูในละครน่ะแป๊ะก็ว่าดีหมดนะฮะใช่
แหละ
ใช่ ผู้ชายหน้าตาเป็นไงไม่รู้ถอดเสื้อมาดีหมด
ดีหมดนะฮะอ่ะ